สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีครับคุณชิลลี่สวัสดีครับท่านผู้ชม
กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะชลี่นะคะมีประเด็นหนึ่งที่ตอนนี้กำลังฮอตมากๆนะคะเกี่ยวกับข่าวเรื่องของการร้อยไหมทองคำแล้วไปเอ็กซเรย์แล้วทำให้มี side effect นะคะทำให้ใบหน้าหย่อนคล้อย ตรงนี้ในฐานะคุณหมอเป็นผู้เชี่ยวชาญอยากจะให้ช่วยอธิบายตรงนี้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นคะ
อันดับที่หนึ่งคือถามว่าไหมทองคำเนี่ย ดีไหม มันก็ดีในมุมของ เรื่องของการยกกระชับแล้วก็เรื่องของการฟื้นฟูสภาพผิวหน้านะครับถามว่าไหมทองคำได้ผลไหมในการ
ค่ะ
ยกกระชับและฟื้นฟูสภาพผิวหน้า
ยกกระชับ ค่ะ
ก็ต้องตอบว่าได้ผลนะครับเพียงแต่ว่าปัญหาคือมันไม่ละลาย
ค่ะ
มันไม่หายไปไหนมันอยู่ตรงนั้น แล้วมันก็เอาออกไม่ได้เราแก้ไขไม่ได้ นะครับอันนี้คือข้อกังวลนะครับส่วนการที่ว่าเวลาไปเข้าเครื่องเอ็กซเรย์นะแน่นอนอันดับแรกเลยที่เห็นชัดเลยคือทันตกรรม
ค่ะ
จะมีปัญหาที่จะเห็นเส้นไหมยุเยียพันไปหมดถามว่าการเห็นแบบนี้มีอันตรายไหมจริงๆก็ไม่ได้มีอันตรายอะไรนะครับเพียงแต่ว่าที่เป็นข่าวกันเนี่ย
อืม เพราะ ค่ะ
ว่า
หย่อนคล้อย
เรื่องของการไม่ได้ผลเนี่ย ในการยกกระชับ
ค่ะ
ก็ ถ้าว่ากันตามตรงถ้าร้อยทำได้ถูกวิธีนะครับมันก็มีผลงานวิจัยออกมาว่าได้ผล
ค่ะ
นะครับ เรื่องของอันตรายจาก การเวลาไปเข้าเครื่องเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์
ค่ะ
MRI นะครับ
ค่ะ
อันนั้นต้องบอกตามตรงว่าโดยประสบการณ์ผมไม่ทราบ ว่าจะมีผลหรือไม่แต่ถ้ามีผลก็น่ากลัว
ค่ะ ถ้าเอางี้ดีกว่าค่ะตอนนี้เชอรี่เชื่อว่าคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยเริ่มแล้วว่าเอ๊ะแล้วถ้าฉันไม่ทำร้อยไหมทองคำฉันจะทำร้อยไหมแบบไหนดี
ก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ คือในความเป็นจริงเนี่ยเราสามารถแบ่งไหมคร่าวๆได้สองแบบนะครับคือไหมที่มีแง่งไม่มีแง่งนะครับไหมไม่มีแง่งเนี่ยจริงๆแล้วไหมทองคำก็ถือว่าไม่มีแง่ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับไหมอีกประเภทหนึ่ง ซึ่งผมนิยมเรียกว่าไหมละลายเกาหลีเป็นไหมไม่มีแง่งเหมือนกันจะมีอันตรายไหมจะได้ผลหรือเปล่าผมคิดว่าเกี่ยวกับเทคนิคมากกว่า
ค่ะ
นะครับต่อให้ ยาดีอย่างไรก็ตามนะครับถ้าผู้ใช้เนี่ยไม่มีความชำนาญย่อมเกิดปัญหา
ค่ะ
ดุจดังเช่น ที่ผมเคยพูดไว้คือเรื่องของการใช้สารฟิลเลอร์นะครับการฉีดฟิลเลอร์เนี่ยยาดีมากทุกอย่างดีหมด
ค่ะ ค่ะ
นะครับผู้ฉีดไม่ใช่แพทย์จบเกมดังนั้นเนี่ยถามว่าไหมละลายชนิดที่ไม่มีแง่งนะครับได้ผลไหมได้ผล
ค่ะ
ซึ่งได้ผล ในระดับที่เป็นที่น่าพอใจด้วยอีกกรณีหนึ่งคือเรื่องของไหมที่มีแง่งหรือไหมเกี่ยว
ค่ะ
ในความเป็นจริงแล้วไหมเกี่ยวก็มีใช้มานานนะครับแล้วก็เงียบหายไปเนื่องจากว่าไม่เป็นที่นิยมเพราะว่ามีการบอบช้ำมากบวม
ค่ะ ค่ะ
ทำให้ต้องพักฟื้นนานนะครับอีกทั้งเนี่ย
ค่ะ
คือไหมเกี่ยวเรายอมรับว่ามันได้ผลดีในช่วงแรก
ค่ะ
เท่านั้นนะครับ
ช่วงแรก
วงเล็บในช่วงแรกเนื่องจากว่ามีการยกเกี่ยวแล้วดึงโดยตรงอีกประการหนึ่งคือการเกี่ยวเป็นจุดๆเนี่ยถึงแม้จะใช้ไหมเกี่ยวหลายเส้นโดยปกติไหมเกี่ยวผิวเราใช้กันประมาณ 5-10 เส้นไม่เยอะนะครับแต่ปัญหาคือมีการเกี่ยวเป็นจุดๆทำให้ การดึงรั้งเนี่ยไม่เป็นธรรมชาติแต่พอไหมละลายเกาหลีมาบูมไหมทองมาบูมเข้าก็มีคนฉลาดเอาของเก่ามาเล่นใหม่แล้วคิดว่าผู้บริโภคก็เข้าใจผิดที่ว่าเป็นของใหม่
ค่ะ ค่ะ เข้ามา อ๋อ วันนี้นะคะเชื่อว่าคุณผู้หญิงหลายๆคนนะคะน่าจะหายข้อสงสัยแล้วนะคะว่าข่าวที่เป็นอยู่นะเกี่ยวกับเรื่องร้อยไหมทองคำเนี่ยข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรนะรวมถึงทางออกหรือว่าทางเลือกอื่นๆเกี่ยวกับการร้อยไหมด้วยนะคะแต่ได้ข่าวมานะคะว่าคุณหมอเนี่ยเพิ่งกลับจากประเทศเกาหลีและได้ค้นพบนวัตกรรมอย่างหนึ่งด้วยที่จะมาตอบโจทย์สาวๆเรื่องของการร้อยไหมยังไงบ้างคะ
ครับก็ที่เกาหลีนะครับในไม่นานนะครับไม่นานนี้ไม่ถึงปีก็มีนวัตกรรมเกี่ยวกับเรื่องของการร้อยไหมนะครับในรูปแบบใหม่
ค่ะ ค่ะ
ออกมานะครับก็เป็นที่น่าสนใจอย่างมากเนื่องจากว่าช่วย เป็นนวัตกรรมที่ช่วยแก้ปัญหาเดิมๆของไหม แบบเก่า
นะคะแต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยเรื่องนี้ถ้าคุณผู้ชมอยากรู้ต้องติดตามอาทิตย์หน้าค่ะแต่วันนี้นะคะก่อนที่จะหมดเวลาของช่วง Modern Beauty Guru ค่ะอีกหนึ่งข่าวที่ต้องมาถามคุณหมอนอกจากข่าวเรื่องร้อยไหมทองคำที่เป็นข่าวอยู่นี่คือข่าวดีค่ะอยากให้คุณหมอช่วยเล่าหน่อยนะคะว่ารางวัลนะคะที่อยู่ตรงหน้าชลี่เนี่ยคุณหมอได้มาอย่างไรคะ
ครับก็ถือเป็นความภาคภูมิใจที่ทาง รัฐบาลเกาหลีเห็นคุณค่านะครับของการทำงานของผมก็มอบ
โอเคไหม
รางวัล แสดงความชื่นชมต่อผลงานคือเรื่องของการทำให้เกิดประโยชน์ต่อวงการแพทย์ความงามของประเทศเกาหลีและอีกเรื่องคือเรื่องของการทำให้เกิดประโยชน์ต่อวงการ อุตสาหกรรมด้านความงามนะครับโดยเฉพาะในแถบภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก
ค่ะ ค่ะ
ทางหน่วยงาน ตัวแทนรัฐบาลของเกาหลีก็ มีมติที่จะมอบรางวัลอันนี้ให้ผมครับ
ค่ะเอาละค่ะในฐานะตัวแทนของ Modern Variety นะคะชลี่ต้องขอแสดงความยินดีกับคุณหมอด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ
เอาละค่ะวันนี้นะคะก็หมดเวลาแล้วนะของช่วง Modern Beauty Guru เจาะลึกเรื่องจริงศัลยกรรมความงามค่ะก็ต้องขอบคุณคุณหมอมากๆเลยนะคะ
ครับยินดีครับ